ฉันรู้ว่ามีอยู่
คุณแฟรงค์ไม่อยู่แล้วคุณแฟรงค์ไปไหนวะ
นั่นน่ะสิ อ้าวซามูไรสเปกเตอร์เขามาเป็นไอ้นี่แอดมินเซิร์ฟนี้ได้ยังไงอะ เออผมงงว่ะเขามาเป็นเขามาเป็นแอดมินได้ไงฮะคุณ คุณหมอกฮะเป็นเป็นแอดมินแต่เมื่อไหร่ฮะ
หืม
เป็นแอดมินแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ไม่รู้
ทำไมชื่อเป็นสีขาวคุณ donate เหรอ
ไม่รู้
เอ้า
ไม่ไม่ไม่ ว่าสีน้ำเงินสีขาวมันไม่ใช่ไหมรู้สึก
สีขาวไม่ใช่ฮะเป็นหัวส้มๆฮะ
อ๋องั้น เอ็น ที วาย เอช ที ที สิ นั่นแหละครับ
สีขาวๆรู้สึกจะเป็นคนเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่มั้ง
ไม่อ่ะผมสีเขียวเข้ามาถึงก็สีเขียวเลย ผมว่าคุณน่ะโดเนท
เฮ้ยไปปั๊มอาชีพกันเปล่า
เฮ้ยเอาน้ำลงมาคำข้างล่างกันเถอะอยู่ข้างบนมันน่าเกลียดเกินไป
ปั๊มเชื่อผมปั๊มแล้วเนี่ยเงินมันติดลบ
เออใช่ปั๊มแล้วเงินมันติดลบเกมเนี้ยงงว่ะ บอก
เนี่ย
เอ้ยบอกให้คุณแฟงเอาโหลด
ติดลบร้อยหกดอลลาร์แล้ว
บอกคุณแฟงโหลด ที เอส สามมาใช้ได้ไหม
คุณแฟรงค์ก็ไม่อยู่แล้วไงคุณแฟรงค์ไปไหนแล้ว
เออไปฆ่าเราต้องเราต้องไปฆ่าซอมบี้กันเถอะ
ไปฟังเลย
เออคุณดีเจนูฮะเล่นด้วยไหมคะ
ฮะ
เล่นเล่นด้วยกันไหม
อะไร
เซิร์ฟ ดี เค เอส
โปโลวะ
เขาเป็นทดลองอ่ะน่าจะเป็นโคโลทดลองอ่ะลองเข้ามาดิ ไอ พี ไอ พี เนี้ย
อ่ะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไม่ต้องบอก ตอนนี้พี่กำลังเล่นเซิร์ฟโปโล
บูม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 
เพื่อน
เดี๋ยวให้ซามูไรสเปกเดี๋ยวให้คุณหมอกทีพีมา ตอนนี้มันไม่มีระบบ login ไง
ทีพีได้ไง อ้าว
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีปัญหาหรอก เออผมอยากอยู่ห้อง
อ้าวแบนล็อก อ้าวมันบอกแบน login อ่ะแสดงว่าต้องใส่รหัสโอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แบน login
แม้เราอินแสดงว่าเซนนี้เป็น
แบน
online mode
คือ skin ปลอมใส่คือมาเล่นไม่ได้
ออกงั้นเขาเปิด online mode ไว้สำหรับ ไอ ดี แท้ที่ซื้อจากเว็บเขา
Yes
ก็ไปซื้อจากเว็บเขาซะ
ไม่เกี่ยวผมไม่ได้ซื้อจากเว็บเขาคุณเข้าได้
ไม่ใช่ มันต้องเป็น ไอ ดี แท้โดยเฉพาะเลยไง แบบว่าของแท้เลยอะซื้อแบบของแท้เลยอะ
ของแท้เลยอ่ะของแท้เลยอ่ะ
ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะเปิด online mode ไว้ทำไมอะนะ
อยู่หลายคนแล้วขยายบ้านมาขยายบ้าน
มีมีคนสนใจจะมาแสดงกับพวกเราเยอะเลย
อ่าโอเค ผมไปแสดงด้วยคนได้ไหมอะ
ได้ได้หมดนักแสดงไม่จำกัด
<laughs> ไปหาผู้หญิงมาแสดงไหม
อยากได้มาก
เออดีเจเอาคลิปที่ถ่ายวันนั้นมาดูหน่อยวันนั้น
ดีเจนูบมาแล้วแต่ผม
ผมสลบไปก่อน
เฮ้ยคุณหมอกคุณหมอกมาทีพีดีเจนูบหน่อย
ก็หายไปไหน
ดีเจว่า ที พี เอ เหรอคุณแท็กเลยนะ
มา ที พี ได้เหรอ
ได้ แล้วทุกคนอ่ะพิมพ์ ดับ ที พี เอ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ชื่อคน
เฮ้ย skin ใครเนี่ยโคตรหล่อเลย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวโคตรหล่ออ่ะ
ของบูมเหรอ
เฮ้ย มันไม่ได้อ่ะ you do not have access to that command
เหมือนผมเลย มันหนีไม่ได้
ต้องให้คุณ
เฮ้ยที พี แบบนี้เว้ย ที พี แบบแบบนี้
นายนายเขียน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 
ไม่ต้องพิมพ์จุดนะเว้ย
ที พี เอ เหรอ
อืม
เออเออ
แล้วแล้วอีกคนนึงก็ ที พี เอ็กซ์ ก็เหมือนที่คุณทำไง
แต่ไม่ต้องพิมพ์ชื่อผมใช่ไหม ไม่ต้องพิมพ์นี่หว่า
ไม่ต้องพิมพ์พิมพ์ชื่อคนที่คุณจะไปหาเลย
ดีเจนูบแอปเซตมา
ได้
อ้าว
อ้าว
เฮีย
รับไปแล้วอ่ะแล้ว
กดผิด เขาเขียนผิด
เอานี่ไง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไป
แบะ
เดี๋ยววิ่งพาไปบ้าน
แบะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย skin เท่ดีว่ะ
เออนี่ไอ้นี่โคตรหล่อเลย skin อ่ะ
มึงหล่อมาก You are in no พี
อย่าบังไม่เห็นไม่เห็น
พี <laughs> ไปอยู่ตรงนี้กันหมดแล้ว
ไป มันไม่พูดก็ไม่ต้องพูด
ปะกลับบ้าน โอ้ยผมหิวมากเลยอะ
อ๋อนอนน
หิวข้าวอะไม่วิ่งไม่มีแรงวิ่งแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวขุดต้นไม้ก่อน กูจะเอาแอปเปิลที
ขุดต้นไม้พูดยังกับไปดินเลย
อู้เกิดเป็นกู